สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ลูกแก้ว Baby Face Secrets by ลูกแก้วเพจนี้นะคะ วันนี้ลูกแก้วก็จะมาพูดถึงตัวนี้ที่ลูกแก้วก็ได้แนะนำวันก่อนก็มีทำคลิปสาธิตไปคร่าวๆ แต่วันนี้อาจจะไม่ได้มาสาธิตให้ดูนะ แต่ว่าจะมาพูดถึงจะมาเล่าให้ฟังนิดๆหน่อยๆว่าเครื่องนี้มันดียังไง แล้วก็ว่าลูกแก้วใช้จริงๆ แล้วรู้สึกยังไงบ้างกับเครื่องนี้ เครื่องนี้นะคะ ก่อนอื่นมันก็เป็นเครื่องสปาหน้านะคะ เอาไว้ใช้ที่บ้านแล้วก็คือที่ไหนก็ได้จริงๆแล้วมันเบามากเลยนะคะ คือถ้าเทียบกันเนี่ย เบากว่ามือถืออีก ก็สามารถพกพาได้สะดวกมาก เครื่องนี้ก็จะแก้ปัญหานะคะ ไม่ว่าใครที่จะเป็นแบบว่าสิวฝ้ากระรอยสิวที่สำคัญมันช่วยในเรื่องของการยกกระชับนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยเป็น V shape คือมันสามารถช่วยดึงหน้ายกกระชับอะไรต่างๆนานาและที่ลูกแก้วเนี่ยชอบมากๆ ก็คือเรื่องของริ้วรอย สามารถต้านริ้วรอยได้เมื่อก่อนคือมีอยู่ช่วงนึงลูกแก้วแบบทำงานหนักมากนอนน้อยใช่ไหมคะ ก็เริ่มกลัวแล้วว่าโอ้โหสงสัยเดี๋ยวจะไปเร็วไม่ได้นะคะ ลูกแก้วก็เลยต้องรีบ ต้อง do something about it ก็คือต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ก็คือแบบว่าใต้ตานะคะ เครื่องนี้เนี่ยช่วยได้ดีมากเลย เพราะว่ามันสามารถทำให้ลดลงของลูกแก้วเนี่ยลดลงไปเยอะเลยตอนแรกแรกแบบเยอะมากๆ นอกจากใต้ตาก็คือพวกแบบ ริ้วรอย รอยย่นที่หน้าผากอะไรแบบนี้ที่ทำให้เราดูแบบว่าสูงวัยนะคะ <laughs> ก็เครื่องนี้เนี่ยช่วยได้ก็คือโดยรวมๆก็จะทำให้หน้าดูเด็กลงอ่อนเยาว์ลงผิวเราก็จะดูใสขึ้นแล้วก็เต่งตึงขึ้นนะคะ พอใช้ไปเรื่อยๆ ซึ่งวิธีการใช้ก็ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆ อาทิตย์หนึ่งก็อาจจะใช้สัก 3-4 ครั้ง เขาแนะนำว่าไม่ควรใช้ทุกวันนะคะ เพราะว่าเขาบอกมาว่าให้ใช้ประมาณนี้มันเป็นเครื่องที่ใช้เหมือนกระแสไฟฟ้ามีการใช้ประจุ ดังนั้นถ้าใช้เยอะเกินไปมันก็ไม่ดี ก็ให้แนะนำก็อาจจะทุกวัน2วัน วันเว้นวันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ไปเรื่อยๆ ยิ่งใช้บ่อยมันก็คือตาม แต่ว่าไม่ใช่แบบว่าทุกวันอะไรประมาณนี้ ก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยเห็นผลได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งตัวที่ใช้เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นเจล อันนี้เป็น pre-treatment gel แล้วก็อันนี้ก็เป็น treatment gel นะคะ ก็คือจะใช้ 2 ตัวนี้ มีการใช้สำหรับ 2 โหมด ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่จะมา ดีท็อกผิว ทำความสะอาดอย่างล้ำลึก คือหลายคนก็ถามลูกแก้วมาว่า เอ๊ะ มันเหมือนไอออนโตอะไรที่เวลาไปทำที่คลินิกหรือเปล่า คือไม่ใช่นะคะ เพราะไอออนโตเนี่ยมันแตกต่างโดยสิ้นเชิง ไอออนโตมันจะแค่เป็นระดับผิวที่ตื้นๆ มันจะไม่ได้ผลักเข้าไปลึก อันนี้นะคะเป็นเครื่องเดียวในโลกนะคะ ในเป็นบริษัทเดียวที่ทำที่มันแบบว่าลงไปซ่อมแซมถึงระดับยีนนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่ถือว่าค่อนข้างที่จะดี ทำให้การเรียบเรียงของผิวอะไรดีขึ้นมากมายนะคะ ตัวนี้ก็ดีท็อกผิวทำให้ผิวสะอาดเป็นโหมดแรกที่ใช้ ซึ่งโหมดแรกก็คือเราก็แค่ทำให้หน้าของเราเนี่ยเปียก ทำให้มือเปียกก่อนนะคะ แล้วก็ทาเยลตัวนี้ให้ทั่วใบหน้า พอทาเสร็จแล้วก็กดปุ่มอย่างเงี้ย หมายเลข1 มันก็จะขึ้น1 เริ่มที่คาง แล้วก็ถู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  จริงๆอันนี้ลูกแก้ว หน้าไม่ได้เปียก ปิดไปก่อนดีกว่า <laughs> ก็ถูถูถูนะคะ ตอนขึ้นเราก็ขึ้นให้มันหนักหน่อยเพื่อที่จะได้ยกกระชับ แล้วก็ทำให้หน้าเป็น V shape นะคะ ตอนลงก็ลงเบาหน่อย อาจจะเน้นตรงใต้ตาตรงริ้วรอย คือมันเป็น เครื่องที่เขาเรียกว่าเป็น Galvanic Spa หรือว่า GS Spa นั่นเอง ก็จะใช้สื่อกระแสไฟฟ้าของเราเนี่ยเป็นสื่อนะคะทำให้ ประจุต่างๆเนี่ยทำงานได้ดี มันก็จะเป็นการใช้กระแสประจุบวกประจุลบ อันนี้ก็บอกไปแล้วว่าเป็นการทำความสะอาดนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่เป็นเหมือนตัวบำรุง เป็นวิตามินที่คอยเติมให้ผิว แล้วก็แบบว่าทำให้ชุ่มชื่นนะคะ คือใช้2ตัวนี้เนี่ยเป็นการแบบว่าดูแลผิวแบบเป็นการปฏิบัติผิวที่ค่อนข้างที่จะครบเลย เพราะว่ามันดูแลทุกเรื่องเลยจริงๆ แล้วก็ทุกขั้นตอนก็ดีนะคะ ลูกแก้วว่ามันคุ้มมากๆ คุ้มถ้าเทียบกับการไปคลินิกเนี่ยเราก็ต้องเสียเวลาไปซื้อคอร์สก็แพง คอร์สหนึ่งก็เป็นหมื่นเลยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมง ต้องแบบว่าคอร์สหนึ่งเป็นหมื่นก็อาจจะได้แค่ 5-6 ครั้ง แต่อันนี้เราลงทุนครั้งเดียวเราก็จะได้ไปตลอดชีวิตเลย แล้วก็สามารถที่จะใช้ที่บ้าน ทำให้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ ทำให้น้องชาย ทำให้แฟน ก็คือเครื่องเดียวก็ใช้ด้วยกันหมดเลย ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะในตรงนี้ แล้วก็มันก็ดีเทียบเท่าดีกว่าการไปคลินิกซะอีก การไปคลินิกบางทีเขาก็เหมือนกับพอกๆนวดๆอะไรเงี้ย แต่อันนี้มันก็ เขาวิจัยมาเครื่องนี้ก็คือดีจริงๆ ลูกแก้วก็ใช้มาเรื่อยๆนะคะ บางช่วงก็อาจจะขาดหายไม่ได้ใช้มาก แต่พอดีช่วงนี้เรื่องของงานก็ทำให้ลูกแก้วก็รู้สึกว่าเราต้องดูแลตัวเองมากขึ้น แล้วก็ ทำยังไงก็ได้ให้ฉันสวยขึ้นมาหน่อย ช่วงนี้ก็เลยขยันใช้แบบทุก 2-3 วัน ทุกวันเว้นวันอะไรประมาณนี้เลยจริงๆ ขนาดนี้มาทำงานที่ภูเก็ตนะคะ ต่างจังหวัดก็พกมาด้วย เพราะว่าเวลาว่างเราก็จะได้ทำก่อนไปทำงานก็จะได้ดูแลผิวหน้านิดนึง คือบางทีก็อาจจะไม่ได้พกโทนเนอร์พกนู่นพกนี่มา ก็เอานี่มาก็ไม่เป็นไรก็ได้เหมือนกันนะคะ หลายคนก็ถามแกว่าแล้วใช้อันนี้เนี่ยทาครีมอะไรแบบนี้ได้ปกติหรือเปล่า ก็จะบอกว่าใช้ได้หมดเลยนะคะ ก็คือเราก็ทำหน้าให้สะอาด เราล้างหน้า เสร็จแล้วเราก็ใช้อันนี้ใช้เวลาทั้งหมดใน1ทรีทเมนต์ก็แค่ประมาณ 5 นาที เสร็จแล้วก็ใช้โทนเนอร์ทาเซรั่มทาครีมบำรุงนอนได้ตามปกติเลย ก็ถือว่าค่อนข้างง่ายเลยนะคะ ทีเดียว เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องที่แบบว่าเป็นเคล็ดลับหน้าเด็กของแก้วเครื่องนึงเลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะ อ่ะ มันจะมีหัวนี้เนี่ย อันนี้ก็ ละเอียดนิดนึง หัวนี้ก็เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของ V shape เดี๋ยววันหลังแก้วจะมาทำคลิปสอนว่าทำยังไงให้ทำหน้า V shape โดยใช้เครื่องนี้นะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างดี อันนี้ก็สำหรับ ดูแลเรื่องของริ้วรอยใต้ตา คือลูกแก้วดีขึ้นมากๆจริงๆนะคะ ถ้าเทียบกับช่วงก่อน ก็ดีค่ะ ก็อยากจะแนะนำให้ลอง ใครที่สนใจก็สามารถที่จะ Facebook Inbox มาถามลูกแก้วได้ มาปรึกษาขอรายละเอียด หรือว่าจะ add ไลน์นะคะ @babyface ลูกแก้ว มี at ด้วยนะ ก็คือ search ใน Line @babyface ลูกแก้ว ก็ทักมาได้ ลูกแก้วก็จะบอกราคารายละเอียดอะไรต่างๆ หรือถ้าใครมองในแง่ของธุรกิจนะคะ คือตอนนี้ลูกแก้วแบบ คือเครื่องนี้มันขายดีมากๆ คือล้นเหลือเลยจริงๆ คนทักมาล้นหลามมาก ถามนู่นถามนี่ ลูกแก้วก็มองหาตัวแทน ใครที่อยากที่จะมาร่วมงาน อยากพัฒนาชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ ลูกแก้วก็จะเป็นคนที่สอนงานด้วยตัวเองเลย แล้วก็เราก็จะสวยรวยหน้าเด็กไปด้วยกันนะคะ ก็ถ้าใครที่สนใจก็ทักมาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ